สวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เราจะมาพูดถึงชัยชนะสุดยิ่งใหญ่ของเชลซี ที่บุกไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดถึงถิ่น 5-1 ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งในเกมเยือนที่ดีที่สุดของเราในรอบหลายปีเลยครับ เชลซีเริ่มเกมได้ไม่ดีนัก เพราะถูกลูคัสปาเกต้ายิงไกลสุดสวยตั้งแต่นาทีที่ 6 ให้เจ้าบ้านออกนำไปก่อน แฟนบอลอาจจะเริ่มคิดว่าวันนี้เราจะเจอของแข็งอีกแล้วหรือเปล่า แต่สิ่งที่แตกต่างคือทีมของ Enzo Maresca ไม่ยอมถอดใจครับ เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เจาเปโดรโหม่งตีเสมอจากลูกเปิดของเนโต้ก่อนที่เขาจะกลายเป็นคนจ่ายให้เนโต้วอลเล่สุดเฉียบ ให้เชลซีกลับมานำ2-1 เกมในตอนนั้นเริ่มอยู่ในกำมือของเราแล้ว จากนั้นก็เป็นจังหวะสำคัญ นาทีที่ 34 Estevao Willian เจ้าหนูวัย 18 ปีที่ได้โอกาสลงตัวจริงแบบไม่ทันตั้งตัว ทำช็อตพาบอลลุยเข้าเขตโทษ ก่อนจ่ายให้กัปตัน Enzo Fernandez ซัดประตูแรกในซีซั่นนี้ได้สำเร็จ กลายเป็น 3-1 และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมเล่นด้วยความมั่นใจแบบเต็มเปี่ยม ครึ่งหลังยังเป็นของเชลซีครับ นาทีที่ 50 Moises Caicedo ยิงซ้ำในเขตโทษจากลูกเตะมุม กลายเป็นประตูฉลองเกมนัดที่ 100 ของเขากับสโมสรอย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนที่ Trevoh Chalobah จะมาบวกอีกหนึ่งลูก จากจังหวะชุลมุนในกรอบ 6 หลา จบเกมเราชนะ 5-1 สิ่งที่น่าสนใจคือเกมนี้เราได้เห็นนักเตะถึง 5 คนต่างทำประตูได้ ไม่ว่าจะเป็นเจาเปโดร Pedro Neto เอนโซ ไกเซโด และชาโลบา ซึ่งถือว่าเป็นการกระจายสกอร์ที่ชัดเจนว่าเชลซีชุดนี้ไม่พึ่งพาใครคนเดียวเหมือนในอดีต อีกประเด็นที่ต้องชมคือ Estevao Willian ดาวรุ่งบราซิลรายนี้ เขากลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ทำแอสซิสต์ให้เชลซีในพรีเมียร์ลีก ความกล้าและการเล่นแบบไม่เกรงใจใครของเขาทำให้แฟนบอลเริ่มเห็นแววว่าจะกลายเป็นสตาร์ในอนาคต และอย่าลืมพูดถึงกองกลางอย่างไกเซโด ที่วันนี้นอกจากจะคุมจังหวะได้ดี แถมยังทำประตูฉลอง100 นัดให้เชลซีอีกด้วย ถือว่าเป็นค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบจริง ๆ
ชัยชนะครั้งนี้ยังทำให้เชลซีสร้างสถิติใหม่ คือการชนะเกมเยือนในลีกติดต่อกันเป็นครั้งแรกของปี และยังเทียบเท่าสถิติถล่มเวสต์แฮม 4-0 ที่อัปตันพาร์คเมื่อปี 2008 เลยทีเดียว ผลลัพธ์จากเกมนี้ทำให้เราขึ้นไปนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกแบบชั่วคราว เชลซีของมาเรสกากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เราไม่ได้แค่ชนะ แต่เราครองเกมเล่นอย่างมั่นใจ และที่สำคัญคือ แฟนบอลได้เห็นทีมที่เล่นสนุกอีกครั้ง
ต่อไปเรามาดูคะแนนความสามารถของนักเตะเชลซีกันบ้าง เริ่มกันที่โรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูได้ไป 6 คะแนน เกมนี้อาจจะขยับไปเซฟลูกยิงไกลของปาเกต้าได้ดีกว่านี้ แต่หลังจากนั้นก็แก้ตัวได้ด้วยการปัดลูกยิงอันตรายข้ามคาน ถือว่าเล่นได้ตามมาตรฐานครับ Trevoh Chalobah รับไป 7 คะแนน เล่นเกมรับแน่นตลอดทั้งเกม และยังมาทำประตูปิดท้ายลูกที่ 5 ของทีม ถือว่าเป็นรางวัลจากการทำงานหนัก โทซินอาดาราบิโอโย ได้ 6 คะแนน อาจจะไม่ได้โดดเด่น แต่ก็ไม่ผิดพลาดเลย เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวกลางได้อย่างมั่นใจ มาร์ค กูกัวรายาวันนี้ได้ไป 7 คะแนน เกมรับเหนียวแน่น เก็บบอลได้หลายครั้ง แถมยังทำแอสซิสต์ให้เจาเปโดหม่งตีเสมอ ถือว่าสมบูรณ์แบบทีเดียว มาโลกุสโต ได้ 6 คะแนน อาจไม่หวือหวา แต่ทำหน้าที่วิงแบ็กได้ดีพอสมควร
เข้าสู่กองกลางครับ Enzo Fernandez ได้ไป 8 คะแนน เกมนี้เป็นหัวใจของทีม วิ่งไม่มีหมด ยิงได้ 1 ประตู และเปิดลูกเตะมุมได้แม่นยำ ถือเป็นผลงานยอดเยี่ยมของกัปตันทีม คู่หูของเขา Moises Caicedo รับไป 7 คะแนน ไม่เพียงแต่ทำประตูได้ แต่ยังเล่นดุดัน ไล่บี้ตลอดเกม เป็นเหมือนเครื่องจักรในแดนกลางของทีม ทั้งริมเส้น Pedro Neto ได้ไป 8 คะแนน สร้างความอันตรายต่อเนื่อง ยิงประตูแรกของตัวเองในฤดูกาลและประสานงานกับเจาเปโดได้ดีมาก Estevao Willian ดาวรุ่งที่ถูกส่งลงตัวจริงแบบไม่ทันตั้งตัว ได้ไป 7 คะแนน ต้องบอกว่าเขาคว้าโอกาสไว้ได้เต็มๆ แอสซิสต์ให้เอนโซยิง เกือบทำประตูได้ และแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ แม้จะอายุเพียง 18 ปีเท่านั้น และแน่นอนครับเจาเปโดรคือคนที่โดดเด่นที่สุด ได้ไป 9 คะแนน ยิง 1 จ่าย 2 แถมยังเป็นหัวใจของเกมรุกครั้งนี้ เรียกได้ว่าคือ Man of the Match ของเชลซีแบบไม่มีข้อกังขา
ในแดนหน้าเลียมดีแลบได้ไป 6 คะแนน อาจจะไม่เด่นเหมือนเพื่อน แต่ก็ทำงานหนักไล่บี้ตลอดเกม ส่วนตัวสำรองก็ทำหน้าที่ได้ดีครับ อันเดรซานโตสได้ 6 คะแนน ลงมาช่วยแดนกลางได้ดี รีสเจมส์รับไป 6 คะแนน จ่ายทะลุช่องสวยๆ ให้เอสเตวาลเกือบยิงได้ ยอเรลฮาโตได้ 6 คะแนน ลงประเดิมสนาม และปรับตัวเข้ากับแนวรับได้ดี เวสลีย์โฟฟาน่าได้ 6 คะแนน ถือว่าเป็นข่าวดีที่เขากลับมาลงเล่นอีกครั้ง นับตั้งแต่เดือนมีนาคม ส่วนเจมี่กิทเทนส์ได้ 6 คะแนน ตั้งแต่เขาลงสนามมา บอลแทบไม่ขึ้นทางฝั่งซ้ายเลย แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหาย โดยรวมแล้วเกมนี้เชลซีแสดงให้เห็นถึงทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยม ไม่ได้พึ่งพาใครคนเดียว แต่ทุกคนมีส่วนร่วมกับประตูและการเล่น ทีมดูมั่นใจและแข็งแกร่งขึ้นมากเลยครับ
กุนซือ Enzo Maresca ได้ออกมาพูดหลังจบเกมว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องสกอร์หรือจำนวนประตูที่ยิงได้ สิ่งที่เขาเน้นย้ำคือการตอบสนองของลูกทีมครับ เกมนี้เชลซีเสียประตูก่อนตั้งแต่นาทีที่ 5 จากลูกยิงของลูคัส ปาเกตาแถมก่อนเริ่มเกมไม่กี่นาที ทีมยังต้องเสียคีย์แมนอย่างโคพาลเมอร์ ที่บาดเจ็บจากการวอร์มอัพอีกด้วย เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ไม่สวยนักสำหรับเชลซี มอเรสกาพูดชัดเลยครับว่า การเริ่มต้นไม่ได้ดีที่สุดอย่างที่เราวางแผนไว้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของโคพาลเมอร์ และเราเสียประตูในนาทีที่ 5 แต่สิ่งที่ผมภูมิใจคือการตอบสนองของผู้เล่นทุกคน เขาเสริมต่อว่า สิ่งที่เห็นชัดคือ นักเตะยังคงเชื่อมั่นในแผนการเล่น ไม่ว่าจะเป็นตอนมีบอลหรือไม่มีบอล และทำมันอย่างต่อเนื่องโดยไม่หวั่นไหว นี่คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกประทับใจมากที่สุด เกมนี้ก็ชัดเจนครับ หลังโดนนำเชลซีกลับมาตีเสมอ และยิงแซงรวดเดียว 5 ประตู ถือเป็นการแสดงถึงความมั่นใจและสปิริตของทีมที่กำลังพัฒนาอย่างแข็งแกร่ง อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงคือ Estevao Willian ดาวรุ่งวัย 18 ปี ที่ถูกจับลงตัวจริงแบบไม่ทันตั้งตัว เขาได้ลงแทนพาลเมอร์ มอเรสกาก็ออกมาชื่นชม แต่ก็พูดตรงๆแบบไม่อ้อมค้อมครับ โดยเขากล่าวว่า เราถูกยิงเพราะเขา เขาเสียบอลในจังหวะบิวอัพ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่นักเตะดาวรุ่งต้องเจอ ต้องทำผิดพลาดเพื่อที่จะเรียนรู้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการตอบสนอง และเขาก็แสดงให้เห็นว่ามีคุณภาพมากพอที่จะอยู่ที่นี่ พูดอีกอย่างคือ เอสเตวาลอาจยังเด็ก อาจจะมีความผิดพลาด แต่สิ่งที่ทำให้กุนซือพอใจคือเขาไม่จมกับความผิดพลาดนั้น กลับมาสู้ใหม่ และสามารถทำแอสซิสต์ให้ Enzo Fernandez ทำประตูได้ แถมยังกลายเป็นนักเตะเชลซีที่อายุน้อยที่สุดที่ทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกไปแล้วด้วย
นอกจากนั้นมาเรสกายังได้แจ้งข่าวล่าสุดเกี่ยวกับโคพาลเมอร์ว่า ในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมา เขาไม่สมบูรณ์ 100%มาเรสกาเสริมต่อว่า วันนี้เขาไม่ลองวอร์มอัพแต่เขารู้สึกผิดปกติบางอย่าง เราจึงไม่ต้องการเสี่ยงและทำให้มันแย่ลง เราจะรอดูในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าว่ามันเป็นปัญหาที่รุนแรงหรือไม่ มันอาจเป็นปัญหาที่ขาหนีบ ตั้งแต่เกมกับพาเลสเขาก็ไม่ฟิต100%แล้ว แต่เขาก็พยายามอย่างมากเพื่อสโมสร เพื่อทีม เพื่อแฟนๆ เพราะเขาให้ความสำคัญกับทีมมาก คืนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เขาพยายามทำมัน แต่มันก็ออกมาไม่ค่อยดีนัก สิ่งที่เราต้องจับตาต่อจากนี้คือ อาการของพาลเมอร์จะรุนแรงแค่ไหน และเขาจะพร้อมกลับมาช่วยทีมในเกมถัดไปหรือไม่ เพราะเขาคือหัวใจเกมรุกของเชลซีในตอนนี้
ส่วนเจาเปโดรดาวเตะหมายเลข 20 ของเราที่โชว์ฟอร์มสุดร้อนแรงในเกมนี้ ก็ได้ออกมาเปิดใจหลังจบเกมครับ โดยเขาบอกว่า เราเริ่มเกมด้วยการถูกนำไปก่อน แต่เราแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของเราในวันนี้เพื่อคว้าชัยชนะ คำพูดนี้ชัดเจนเลยนะครับว่า บรรยากาศในห้องแต่งตัวและในสนามกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี สิ่งที่น่าสนใจคือเจาเปโดรยังยกตัวอย่างถึงเพื่อนร่วมทีมว่า ถึงแม้เกมนี้โคพาเมอร์จะไม่สามารถลงเล่นได้ แต่เด็กหนุ่มอย่าง Estevao Willian ก็ลงมาแทนและแสดงคุณภาพของตัวเองออกมา นี่คือสัญญาณว่าทีมเชลซีตอนนี้ไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่นักเตะเพียงคนเดียว แต่ทุกคนพร้อมก้าวขึ้นมาเป็นฮีโร่ได้ เจ้าเปโดรยังบอกด้วยว่า การที่นักเตะหลายคนทำประตูได้ในนัดเดียว จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีม และความมั่นใจนี่แหละ คือสิ่งสำคัญ ถ้าทีมมีความเชื่อว่าพลิกสถานการณ์ได้ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ และอีกประเด็นที่เขาพูดถึงคือ ความสัมพันธ์ระหว่างนักเตะกับแฟนบอล มันคือสิ่งสำคัญที่สุด เพราะเขาอยากเล่นฟุตบอลให้เต็มร้อย เพื่อให้แฟนบอลเชลซีมีความสุข และเปโดรยังทิ้งท้ายไว้ว่า การมาอยู่กับเชลซีคือความฝัน เขาเตรียมตัวมาเพื่อโอกาสนี้ และพร้อมพิสูจน์ตัวเองในทุกๆเกม นี่คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยม และถ้าเขารักษามันไว้ได้ เราอาจจะได้เห็นเขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลพูดถึงในอีกหลายปีข้างหน้า
หลังจบเกมนี้มันไม่ใช่แค่ชัยชนะที่น่าจดจำ แต่ยังเป็นวันที่ไกเซโดลงสนามครบ 100 นัด ให้กับสโมสรอย่างเป็นทางการ และเขาก็ฉลองโอกาสนี้ได้อย่างสวยงาม โดยการยิงประตูให้แฟนบอลได้เฮกันทั้งสนาม ไกเซโดเซ็นสัญญากับเชลซีเมื่อปี 2023 ตอนนั้นหลายคนยังตั้งคำถามว่า เขาจะสามารถรับแรงกดดันกับค่าตัวมหาศาลได้หรือไม่ และที่น่าสนใจก็คือ เกมเปิดตัวของเขากับเชลซี ก็ดันเป็นการเจอกับเวสต์แฮมนี่แหละ เหมือนโชคชะตาที่ขีดเส้นให้เขากลับมาสร้างความทรงจำอีกครั้งกับทีมเดิม ตลอด 2 ปีที่ผ่านมาไกเซโดคือหนึ่งในนักเตะที่ผู้จัดการทีมทุกรายของเชลซี ต่างไว้วางใจ เขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง 75 นัด ขาดไปเพียงไม่กี่เกม ส่วนใหญ่ก็เพราะอาการบาดเจ็บเล็กน้อย หรือการหมุนเวียนนักเตะ ยังไม่นับรวมฟุตบอลถ้วยในประเทศ 14 นัด คอนเฟอเรนซ์ลีก 6 นัด และฟุตบอลสโมสรโลกอีก 5 นัด รวมทั้งหมดก็ครบ 100 นัดพอดีในเกมล่าสุด เขายังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพรอบด้าน ทั้งการจ่ายบอลที่แม่นยำ การอ่านเกมที่เฉียบคม และการสกัดบอลสำคัญๆ โดยเฉพาะจังหวะที่หยุดเวสต์แฮมไม่ให้ตีไข่แตกเพิ่ม ซึ่งถือว่าสำคัญมากในช่วงที่ทีมเรานำห่างถึง 5-1 และไฮไลท์ที่สุดของค่ำคืนนี้ก็คือประตูของไกเซโดครับ เป็นลูกที่ยิงด้วยสัญชาตญาณ บอลพุ่งชนใต้คาน ก่อนจะเข้าประตูไปอย่างสวยงาม เป็นประตูที่ 4 ของเขากับเชลซี และมันยิ่งพิเศษกว่าเดิม ตรงที่เกิดขึ้นในเกมนัดที่ 100 ของเจ้าตัว ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมอยเซส ไกเซโดครับ ที่ลงเล่นครบ 100 นัดอย่างสมบูรณ์แบบ และหวังว่าเราจะได้เห็นเขาลงเล่นอีก 100 นัดต่อไปในสีเสื้อสิงห์บลู
สรุปแล้วนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้เราเห็นนักเตะช่วยกันทั้งรุกและรับ กล้าจ่ายบอลจากแนวลึกมากขึ้น ทุกคนดูมีพลัง บรรยากาศมันต่างจากเกมที่พบกับคริสตัลพาเลสอย่างชัดเจน และที่สำคัญเกมนี้ยังแสดงให้เห็นว่าทีมเชลซีกำลังค่อยๆ หลุดพ้นจากภาพของทีมพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่ง เพราะในช่วงหลังๆ เรามักจะมีนักเตะที่ต้องรับภาระหนักเช่นโคพาลเมอร์ แต่ตอนนี้เราเริ่มเห็นความสมดุล ทุกคนแชร์ภาระร่วมกัน ผมเชื่อว่าสำหรับแฟนๆเชลซีการได้เห็นทีมกลับมามีบรรยากาศแบบนี้ เป็นเรื่องที่ทำให้เราตื่นเต้นไม่น้อย
และแฟนๆสิงห์บลูอย่างท่านผู้ฟังล่ะครับ คิดยังไงกับเกมนี้ มีความเห็นยังไงกับฟอร์มนักเตะเชลซี คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณครับ